ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เชิญรับชมรับฟังเรื่องราวของจักรพรรดิฉินได้เลยนะขอรับ จักรพรรดิแห่งกู่ฉิน บทที่ 23 อาวุธวิเศษหุ่นอวตารนิรันดร์สนามประลองกลางเดือดพล่านผ่านมาหลายร้อยปีหนึ่งในสถานที่สำคัญที่สุดของโรงเรียนอัศวินเวทมนต์มิลานขณะนี้เดือดพล่านอย่างเต็มที่พื้นแข็งแกร่งที่มีเวทมนต์ปูองค์การตอนนี้แตกแยกเป็นเสี่ยงๆโดยมีตำแหน่งที่เย่อินจูยืนอยู่ก่อนหน้านี้เป็นศูนย์กลางเศษหินดินทรายนับไม่ถ้วนกระเด็นขึ้นไปบนอากาศแผ่นดินทั้งผืนถล่มทรุดลงตามกันโชคดีที่เฟอกูซานและเหล่าอาจารย์เอกต่างๆถ่ายพลังเวทของตัวเองเข้าไปในกรอบปูองค์การทั้งแผ่นล่วงหน้าจึงทำให้การปูองค์การของสนามประลองกลางไม่พังทลายแม้จะเป็นอย่างนั้นแผ่นดินที่เกิด การไหวสะเทือนอย่างรุนแรงก็ยังทำให้พื้นรอบสนามประลองกลางเกิดรอยแตกร้าวเป็นวงกว้างร่างของมาเหลียงถูกเหวี่ยงปลิวขึ้นมาดั่งกระสอบปูนขาดวิ่นกระแทกกับกรอบปูองค์การอาย่างหนักหน่วงยังไม่ทันร้องสักแอก็เป็นลมหมดสติไปแสงสีเงินห้าสายลอยออกมาจากจุดศูนย์กลางระเบิดพร้อมกับที่เขาสลบสลายหลอมรวมเข้ากับแหวนโบราณบนมือเขาโชคดีที่เขาอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางระเบิดค่อนข้างไกลบวกกับเขาเป็นคนอัญเชิญมังกรเงินมาเองตำแหน่งที่เขาอยู่คือทิศทางที่อานุภาพลูกหลงระเบิดน้อยที่สุดจึงไม่ได้ถูกแรงระเบิดอันรุนแรงนี้ก่อน พระแทกตายเหล่าอาจารย์และนักเรียนจ้องมองหินทรายตลบคลุ้งในสนามด้วยความตะลึงงันฟังเสียงหินทรายร่วงหล่นลงบนพื้นดังเกรียวกราวใครจะไปนึกว่าศึกประลองนักเรียนใหม่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นพลังทำลายล้างที่แข็งแกร่งเช่นนี้แม้แต่บัณฑิตชั้นปีที่ 5 ก็ยังไม่มีใครสามารถสร้างขึ้นมาได้และนี่ก็เป็นแค่ศึกตัดสินสุดท้ายในศึกประลองนักเรียนใหม่เท่านั้นเอง เร็วช่วยทีถึงอย่างไรเฝอกูซานก็เป็นผู้อำนวยการจึงได้สติกลับมาเป็นคนแรกตอนนี้ในบรรดาอาจารย์ไม่มีใครร้อนใจไปมากกว่าเขาเพิ่งจะรับศิษย์ผู้มีศักยภาพยอดเยี่ยมที่ในรอบร้อยปียากจะผ่านพบสักคนทั้งทีจะจบกันทั้งอย่างนี้เลยหรือ กรอบปูองค์กันเปิดออกฝุ่นธุลีที่โถมปะทะหน้าทำให้นักเรียนไม่น้อยไอขึ้นมาเหล่าอาจารย์พากันลงจากเวทีประธานกรูเข้าไปในสนามประลองในขณะนั้นเองเงาร่างบอบบางก็พุ่งเข้าไปในสนามประลองตั้งแต่วินาทีแรกปูหมายคือตำแหน่งที่มาเหลียงร่วงตากลงมางข้าจะฆ่าเจ้าเสียงกรีดร้องคำรามโหยหวนโถมไปยังมาเหลียงที่หมดสติด้วยความเร็วอันน่าทึ่งในมือของเขาเปล่งประกายสายฟูสีดำระดับความเร็วแม้กระทั่งเหล่าอาจารย์ก็ยังรับมือไม่ทันทำได้แต่ เบิกตาโพลงมองคมมีดดำดั่งเคียวยมทูตแทงลงสู่หัวใจของมาเหลียงซิวหลัวอยากขณะที่ทุกคนไม่ทันหยุดยั้งสายฟูสีดำสายนั้นลำแสงสีม่วงก็พลันยิงออกมาจากเถ้าธุลีที่ยังไม่จางหายเครง มีดดำหยุดกึกเงาร่างผอมบางของซิวหลัวชะงักลงกระทังนอหันมีดดำในมือเขากลับถูกเข็มยาวสีม่วงแทงทะลุเข็มยาวค้างอยู่บนมีดดำพอดีและดูแปลกประหลาดอย่างยิ่งซิวหลัวไม่ได้โผล่เข้าหามาเหลียงอีกก่อนจะหันหลังกลับมองไปทางหมอกควันที่ค่อยๆจางลงอย่างละเมอเพ้อพกแล้วเอ่ยพึมพำขึ้นว่าอินจูอินจูเจ้ายังไม่ตายเงาร่างสูงโปร่ง เดินออกมาจากหมอกควันช้าๆผมดำขลับของเขากลายเป็นสีเทาด้วยผลจากเถ้าธุลีตั้งแต่แรกใบหน้ามอมแมมจนกระทั่งมองไม่เห็นเขาหน้า หล่อเหลาอย่างเดิมมีเพียงชุดสีขาวบนตัวที่ยังสะอาดหมดจดอินจู วินาทีนี้ซิวหลัวลืมสิ้นทุกสิ่งลืมสิ้นทุกสิ่งทั้งปวงแม้กระทั่งเสียงของเขาแหลมสูงขึ้นจนไม่เหมือนผู้ชายก็ยังไม่ทันสังเกตความเร็วของมือลอบสังหารเร่งจนถึงขีดสุดในพริบตาชนเข้ากับอ้อมอกของเย่นจูนจูอย่างแรงดั่งลูกนกนางแอ่นแขนบอบบางกอดรัดร่างของเย่อินจูแน่นราวกับกลัวว่าเขาจะหายไปน้ำตาเอ่อล้นออกจากเบ้าร่างกายสั่นเทิ้มอย่างรุนแรงจากความโศกเศร้ากลายเป็นความปิติยินดีทำให้ลมหายใจของเขาขาดเป็นห่วงๆเบาๆหน่อยเจ้าคิดจะรัดข้าให้ตายหรือไงข้าตัวสกปรกนะเย่อินจูพูดแกมหัวเราะไม่สนข้าไม่สนเจ้าทำข้ากลัวแทบตายความรู้สึกแท้จริงเปิดเผยทำให้ซิวหลัวร้องไห้โฮใหญ่แม้กระทั่งว่านี่เป็นสถานการณ์อะไรก็ลืมไปหมดแล้วพอแล้วอย่าร้องเลยเย่อินจูปลอบใจซิวหลัวอย่างไม่รู้จะทำอย่างไรเจ้าทำกริดข้าพังแพงมากด้วยเจ้าต้องชดใช้ได้ข้าจะชดใช้ให้เย่อินจูรับปากไปพลางนึกขึ้นได้ว่าเงินทั้งหมดของทั้งคู่ดูเหมือนจะอยู่กับซิวหลัวไปพลางเฝอกู่ซานนำเหล่าอาจารย์รีบตามมาจนถึงกลางสนามประลองบริเวณที่เย่อิน จูยืนอยู่ก่อนหน้านี้ปรากฏเป็นหลุมยักษ์ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเกิน 20 เมตรสนามประลองกลางพังพินาศอย่างน้อยต้องผ่านการปรับปรุงซ่อมเป็นเดือนกว่าจะคืนสู่สภาพเดิมแต่ตอนนี้เฝอกู่ซานกลับรู้สึกดีจนไม่อาจดีไปกว่านี้อีกแล้วเย่นจูนจูไม่เป็นไรยังจะมีอะไรทำให้เขาดีใจไปมากกว่านี้อีก วีเอรี่อุ้มมาเหลียงที่หมดสติขึ้นมาด้วยสีหน้าสับสนเขาไม่เข้าใจจริงๆว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่มังกรเงินนั่นมันมังกรเงินที่ถูกอัญเชิญออกมาอะฮึมเสียงกระแอมของนีนาดังขึ้นข้างๆวีเอรี่หัวหน้าเอกวีเอรี่ อย่าลืมสัญญาเดิมพันของเราละความเยือกเย็นบนใบหน้าของนีนาหายไปนานแล้วกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มของผู้ชนะแทนวีเอราราวกับจู่ๆก็นึกอะไรออกจึงลุกพรวดขึ้นมาจากพื้นชีวาพิทักษ์เพราะชีวาพิทักษ์ใช่ไหมท่านจงใจไหลอกข้านีนาทำท่าทางประหลาดใจจงใจหลอกท่านข้าทำอย่างนั้นหรือ ท่านตะกลงอจะเดิมพันกับข้าเองข้าไม่ได้บังคับท่านเลยท่านผู้อำนวยการและอาจารย์ทุกท่านต่างก็เป็นพยานได้หรือจะบอกว่ายอมให้นักเรียนของท่านใช้หกศาสตรามังกรเงินที่เทียบเท่าอาวุธวิเศษได้แต่ยอมให้นักเรียนเอกเทลคีตะของเราใช้ชีวา พิทักษ์ไม่ได้ดูเหมือนจะไม่มีตันกะแบบนี้หรอกนะเจ้าวีเอรีอ้าปากตาค้างมองนีนาพลางพูดไม่ออกกระทันหันเฝอกูซานที่ยืนอยู่ด้านข้างกระแอมทีหนึ่งฝืนกลั้นไม่ให้ตัวเองหลุดคำออกมาเอาเถอะหัวหน้าเอกวีเอรีกล้าพนันก็กล้าเสียสิทธิ์ แต่ท่านผู้อำนวยการหุ่นอวตารนิรันดร์ของข้าบอนออัฒจันทร์เอกเทวคีตะเมื่อเหล่าสาววังมามาเอเกตที่ทุกคนเห็นเย่อินจูเดินออกมาจากเท่าธุลีอย่างไม่คาดฝันก็อดผ่อนลมหายใจพร้อมกันไม่ได้ไหหยางเมื่อกี้เจ้าบีบข้าจนเจ็บเลยซีหลานกระซิบพลางหัวเราะที่ข้างหูไหหยาง หน้าอกของไหหยางกระเพื่อมขึ้นลงอย่างรุนแรงก่อนจะเหลือบมองเธอแล้วเอ่ยขึ้นว่าแต่เมื่อกี้พี่ฉีกชายเสื้อข้าขาดหมดเลยกลัวเย่อินจุยแล้วทำตามสัญญาของพี่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะใบหน้าสวยของซีหลานแดงงอซ่านไหหยางเจ้าฝีปากเก่งกล้าอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันไหหยางหัวเราะเบาๆแล้วกล่าวว่าทีพี่ล่ะเมื่อก่อนข้าไม่เคยเห็นว่าพี่จะเป็นห่วงหนุ่มคนไหนซีหลานหัวเราะหืดแล้วกล่าวว่าแต่อีตาเย่อินจูคนนี้ดูท่าจะไม่ชอบผู้หญิงไม่อย่างนั้นทำไมเขาถึงเมินสาวสวยเอกเทวคีตอย่างเราตั้งเยอะแยะไม่เลือกสักคนเจ้าดู สิเขากอดกับผู้ชายด้วยแน่นั่นพวกเขาผูกพันลึกซึ้งเหมือนพี่น้องแสดงความจริงใจให้กันพอพูดประโยคนี้จบใบหน้าสวยของไหหยางก็แดงเรื่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวบนอัฒจันทร์เอกมลดำอีคลิปตบหน้าอกตัวเองเบาๆอย่างดีที่ไม่เป็นไรไม่งั้นใครจะไปส่งเฮยเซี่ยกลับเป็นเพื่อนข้าละเขาเก่งมากจริงๆบนอัฒจันทร์เอกวายุหลัวลาเห็นเย่อินจูอยู่กลางสนามก็ตื่นเต้นขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุอีตาบ้านี่โดนขนาดนี้ยังไม่ตายพลังชีวิตแข็งแกร่งกว่ามังกรโง่เง่าพวกนั้นซะอีกบนอัฒจันทร์อัศวินเกราะหนักเนสต้าหัวเราะดังลั่น ดูเหมือนคู่ต่อสู้ข้าจะเพิ่มมาอีกคนแล้วเฟอกูซานยืนอยู่กลางสนามจ้องมองทั้งสนามพลางแย้มยิ้มไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ขยายเสียงเสียงของเขาก็กระจายทั่วถึงทุกอัฒจันทร์ต่อไปข้าจะประกาศสัก 2-3 เรื่องเรื่องแรกศึกประลองนักเรียนใหม่สิ้นสุดลงแล้วผู้ชนะเลิศคือเอกเทวคีตรองชนะเลิศคือเอกอัญเชิญรองอันดับ2คือเอกอัศวินเกราะหนักนักเรียนตัวแทนทั้ง3สาขาเอกจะได้รับการฝึกอบรมพิเศษจากทางโรงเรียนขณะเดียวกันทางโรงเรียนยังยกเว้นค่าเล่าเรียนและค่าหอพักตลอดระยะเวลา5ปีของนักเรียนทั้ง15คนหัวหน้าทีมทั้ง3สาขาเอกต่างก็จะได้รับอาวุธหรือของวิเศษเอกอัศวินเกราะหนัก1ชิ้นเอกอัญเชิญ2ชิ้นเอกเทลคีตะ3ชิ้น โดยให้พวกเขาเลือกเองจากคลังสมบัติของโรงเรียน อาณาจักรอัสโคลีอาณาจักรฟลัวก็จะรวบรวมกำลังพลไปต่อสู้กับอมนุษย์ที่ชายแดนหลีกเลี่ยงความเสียหายฝ่ายเราให้มากที่สุดและจะมีศึกป้องกันชายแดนที่พวกเรากำลังจะเข้าร่วมพวกเราซิวหลัวเจ้าก็เข้าร่วมด้วยเหรอเย่อินจูมองเขาอย่างประหลาดใจซิวหลัวยิ้มพลางกล่าวอาย่างภูมิใจว่าถึงศึกประลองนักเรียนใหม่จะไม่มีเอกกรอบสังหารแต่ยามเคลื่อนพลจะขาดอาชีพอาย่างพวกเราไปไม่ได้เลยปกติกองทัพจะจัดกำลังสายสืบเป็นทหารม้าเบาธรรมดาเท่านั้นมือลอบสังหารอย่างพวกเราเป็นเหล่าทัพที่กองทัพต้อนรับมากที่สุดมือลอบสังหา และเก่งๆคนเดียวสามารถล้วงข้อมูลที่มีประโยชน์มากมายมาให้แก่กองทัพแม้กระทั่งยังสามารถไปลอบฆ่าแม่ทัพของอีกฝ่ายในฐานะขาใหญ่ประจำเอกหลอบสังหารปีหนึ่งเจ้าว่าข้าควรเข้าร่วมหรือเปล่าล่ะเจ้าเป็นขาใหญ่ของนักเรียนใหม่ปีหนึ่งเอกหลอบสังหารระหว่างที่เย่อินจูพูดไปพลางรอยยิ้มตรงมุมปากกลับฉายชัดยิ่งกว่าเดิมทำไม ไม่พอใจหรือบนเวทีประลองข้าอาจจะสู้เจ้าไม่ได้แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ภูมิประเทศซับซ้อนเจ้าก็อาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าขณะพูดกริชที่ถูกแทงเป็นรูในมือเขาก็ประกายแสงสีเขียวเย่อินจูใจก่อน ตะตุกวูบพลังยุทธสีเขียวและยังเป็นขั้นกลางดูจากความแข็งแกร่งของพลังยุทธแล้วซิลหลัวกลับเหนือกว่าเนสต้าขึ้นไปอีกนี่เป็นเรื่องที่เขาไม่มีทางคาดคิดถึงซิลหลัวข้าทำกริชเจ้าพังอันนี้ให้เจ้าเป็นการชดเชยแล้วกันขณะที่พูดเย่อินจูก็ล้วงของอย่างหนึ่งออกมาจากอกแล้วโยนให้ซิลหลัวซิลหลัวยกมือขึ้นรับเอามานั่นคือรูปแกะสลักคนที่แกะสลักจากคริสตัลสีม่วงสิ่งที่น่าประหลาดคือบนรูปแกะสลักไม่มีรูปทรงส่วนใบหน้ามองเผินๆดูไม่มีอะไรพิเศษแต่พอซิลหลัวรับเอามาไว้ในมือกลับประหลาดใจเมื่อพบว่าภายในรูปสลัก คนคริสตัลสีม่วงแฝงไว้ด้วยคลื่นพลังธาตุที่ประหลาดอย่างยิ่งแท้จริงมันคืออะไรเขาก็ไม่อาจรับรู้ได้นี่คืออะไรซิลหลัวเอ่ยถามด้วยความสงสัยเย่อินจูกล่าวว่าของที่คุณยายนีนาเอามาให้เมื่อตอนบ่ายยอบอกว่าแกได้มาจากเอกอัญเชิญเรียกว่าหุ่นอวตารนิรันดร์อะไรสักอย่างแค่หยดเลือดใส่บนนั้นมันก็จะจำเจ้านายได้ดูเหมือนเป็นของป้องกันตัวละมั้งเจ้าว่าอะไรนะหุ่นอวตารนิรันดร์ซิลหลัวผุดลุกขึ้นนั่งจากเตียงทันควันมองเย่อินจูด้วยสีหน้าตื่นตะลึงใช่มันคือหุ่นอวตารนิรันดร์ทำไมล่ะเย่อินจูพูด ตามปกติน้ำเสียงของซิลหลัวสั่นเครือขึ้นมาเล็กน้อยอินจูเจ้ารู้หรือเปล่าว่าหุ่นอวตารนิรันดร์ใช้ทำอะไรเย่อินจูส่ายหน้าแล้วกล่าวว่าไม่แน่ใจเท่าไหร่สีหน้าของซิลหลัวเคร่งขรึมขึ้นมากหุ่นอวตารนิรันดร์ได้ชื่ออีกอย่างว่าร่างอมตะเป็นอาวุธวิเศษชั้นต่ำมันคืออาวุธวิเศษเชียวนะอ้อเย่อินจูยืดเหยียดร่างกายตัวเองไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจเพราะคำว่าอาวุธวิเศษนี่ข้าพูดเจ้าได้ยินหรือเปล่าซิลหลัวไม่พอใจกับท่าทีของเย่อินจูจริงๆเย่อินจูยิ้มพลางเอ่ยว่าอาวุธวิเศษก็อาวุธวิเศษสิตอนนี้มันเป เห็นของเจ้าแล้ว ซิลหลัวแข็งทื่อไปทั้งตัวสายตาจ้องมองในตาแจ่มใสของเย่อินจูอย่างตะลึงงันเขายกอาวุธวิเศษให้ข้าก่อนจะส่ายหน้าเบาๆไม่ข้ารับไว้ไม่ได้ถึงข้าจะไม่รู้ว่าทำไมหัวหน้าเอกนีนาถึงดีกับเจ้าขนาดนี้แม้แต่อาวุธวิเศษก็ยังยกให้เจ้าแต่นี่เป็นของของเจ้าในฐานะนักเวทเจ้าจำเป็นต้องใช้มันมากกว่าข้าหุ่นอวตารนิรันดร์มีประโยชน์แค่อย่างเดียวหาได้ยากยิ่งท่ามกลางอาวุธวิเศษก็เพราะเหตุนี้แหละมันถึงเป็นแค่อาวุธวิเศษชั้นต่ำแต่อิทธิฤทธิ์ของมันกลับไม่ได้ไปกว่าอาวุธวิเศษอันไหนเพราะพลังหนึ่งเดียวของมอ อันก็คือต้านทานการโจมตีทางกายภาพทั้งหมดรวมทั้งพลังยุทธเขาเดินมาอยู่ข้างหน้าเย่อินจู่ยื่นรูปสลักคนคริสตัลสีม่วงไปไว้ตรงหน้าเขาอีกครั้งซิวหลัวเราเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเย่อินจู่พูดพลางขมวดคิ้วต้องเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วซิวหลัวเอ่ยตอบโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยในเมื่อเป็นอย่างนั้นระหว่างเพื่อนจะมีของเจ้าของข้าอะไรอีกของข้าก็คือของเจ้าของที่ยกให้จะเก็บคืนมาได้อย่างไรหรือเจ้าคิดว่ามิตรภาพระหว่างเรายังมีค่าสู้อาวุธวิเศษชิ้นเดียวไม่ได้น้ำเสียงของเย่อินจูฟังดูขุ่นเคืองมากขึ้นในแวว ตาแจ่มใสของเขาถึงกับใช้ความรู้สึกถูกทำร้ายจิตใจแต่ถ้าหุ่นอวตารนิรันดร์จำเจ้านายเมื่อไหร่ก็จะเปลี่ยนไม่ได้อีกและจะหายไปพร้อมกับเจ้านายที่ตายในประวัติศาสตร์ของทวีปหลงจีหนูหุ่นอวตารนิรันดร์เคยปรากฏให้เห็นทั้งหมด3ตัวเจ้านายของ2ตัวในนั้นตายไปหมดแล้วหรือพูดอีกอย่างว่านี่คือตัวสุดท้าย ราคาของมันถึงกับเอาเงินทองมาวัดไม่ได้เย่อินจูไม่ได้พูดอะไรอีกแววตาของเขากลับมาสงบนิ่งแต่ในความสงบนิ่งกลับมีความเย็นชามากขึ้นก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วกล่าวเสียงเรียบว่าข้าจะออกไปเดินเล่นซิวหลัว หวังว่าตอนข้ากลับมามันจะจำเจ้านายแล้วพูดประโยคนี้จบเขาก็ตบบ่าบอบบางซิวหลัวเบาๆแล้วจึงหันหลังเดินออกไปจากห้องร่างทั้งร่างของซิวหลัวนิ่งงันอยู่ตรงนั้นตั้งแต่รู้จักเย่อินจูมาเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเย่อินจูทำสีหน้าแบบนี้เขารู้ว่าตัวเองทำร้ายจิตต่อใจเย่อินจูหยาดน้ำตาแวววาวไหลรินลงมาตามสองข้างแก้มอินจูเจ้าคิดว่าข้าสำคัญกว่าอะไรทั้งนั้นจริงๆเหรอ เจ้าทึ่มเจ้ามันคนทึ่มแท้ๆเลย พอมองรูปสลักคนคริสตัลสีม่วงในมือจู่ๆเขาก็รู้สึกว่าอาวุธวิเศษอันล้ำค่าหาที่เปรียบมิได้นี้ราวกับไม่สำคัญอะไรอย่างน้อยเมื่อเทียบกับสายสัมพันธ์ระหว่างเขากับเย่อินจู่แล้วนี่ก็เป็นแค่ของสิ่งหนึ่งแค่นี้เท่านั้นออกแรงปาดน้ำตาซิวหลัวคลี่ยิ้มรอยยิ้มขอองค์เขาหวานเชื่อมสองมือประคองรูปสลักคนคริสตัลสีม่วงตัวนั้นไว้เหมือนประคองความรู้สึกระหว่างเขากับเย่อินจูเขารู้ว่าตัวเองได้รับสิ่งล้ำค่าที่สุดในโลกนี้แล้วก่อนจะกัดนิ้วตัวเองโดยไม่ลังเลหยดเลือดแดงฉานหนึ่งหยดลงบนรูปสลักคนคริสตัลสีม่วงเลือดราวก ฮับหยดลงบนฟองน้ำจางหายไปอย่างเงียบๆรัศมีสีม่วงอ่อนจางส่องประกายขึ้นมาจากใต้เท้าของรูปสลักคนพริบตาเดียวก็แผ่กระจายไปทั่วทุกบริเวณบนรูปสลักคนรูปสลักคนเริ่มค่อยๆเกิดความเปลี่ยนแปลงคริสตัลสีม่วงราวกับมีชีวิตรัศมีม่วงแผ่กระจายออกมาอย่างต่อเนื่องรูปร่างของมันก็เริ่มเกิดความเปลี่ยนแปลงเช่นกันรูปสลักคนคริสมงสีที่รูปทรงบอบบางเรียวยาวและแวววาวโปร่งใสเปลี่ยนแปลงไปหน้าอกพองขึ้นเล็กน้อยเครื่องหน้าทั้งห้าอันงามประณีตผุดออกมาอย่างเงียบเชียบรัศมีสีแดงปรากฏขึ้นบนใบหน้าของซิวหลัว เลือดคือสะพานเชื่อมระหว่างเขากับหุ่นอวตารนิรันดร์รัศมีสีม่วงอ่อนขยายใหญ่อย่างฉับพลันหลังจากรูปสลักคนคริสตัลสีม่วงเปลี่ยนเป็นอีกแบบโดยสมบูรณ์หลอมรวมเข้าสู่ร่างของซิวหลัวเหมือนตอนที่ม่วงรวมร่างกับเย่นจูนจูเย่อินจูยืนอยู่บนถนนเล็กนอกคฤหาสน์มองหอพักคฤหาสน์ที่ตัวเองอาศัยพลางพูดพึมพำกับตัวเองว่าซิวหลัวอย่าทำให้ข้าผิดหวังถ้ามิตรภาพของเราเอาสิ่งของมาวัดได้จะยังใช่มิตรภาพอยู่เหรอยื่นมือออกมาเหลือบมองที่อยู่บนแผ่นกระดาษในฝ่ามือแล้วเหลือบมองหอพักของตัวเองก่อนจะทะยานร่างขึ้นไปใช้พลับนยุทธไผ่กระโจนไม่กี่ครั้งก็หายลับไปที่สุดปลายทางเดินเอกอัญเชิญถือเป็นองค์ประกอบสำคัญของคณะเวทมนต์สภาพหอพักนักเรียนจึงดีมากทีเดียวแต่เทียบกับคฤหาสน์น้อยที่แทบจะอยู่กันคนละหลังของเอกเทวคีตอก็ยังแตกต่างกันไม่น้อยมีแต่นักเรียนที่ความสามารถแข็งแกร่งหรือเงินเยอะจนใช้ไม่หมดเท่านั้นถึงจะมีหอพักเดี่ยวเป็นของตัวเองที่นี่เห็นได้ชัดว่ามาเหลียงคือประเภทแรกตอนนี้มาเหลียงกำลังนอนขมอวอดิ้วอยู่บนเตียงเขาปวดหัวมากไม่ใช่เพราะช่วงบ่ายใช้พลังเวทมนต์เกินขีดจำกัดทว่าเป็นเพราะวีเอราหัวหน้าเอก อัญเชิญอยู่กวนเขาที่นี่ตลอดทั้งบ่ายแล้วเพิ่งจะออกไปแต่เขาก็รู้สึกโชคดีที่5ศาสตราใน6ศาสตร์มังกรเงินนอกเหนือจากเลือดมังกรจำนายแล้วไม่อย่างนั้นล่ะก็วีเอรีอาจจะเอาพวกมันไปแทนหุ่นอวตารนิรันดร์จริงๆก็ได้มาเหลียงข้ามาแล้วน้ำเสียงจำใสดังเข้ามาจากข้างนอกทำให้มาเหลียงใจเต้นรัวพลางรีบลุกขึ้นมาจากเตียงพี่เย่เหรอ รีบเข้ามาสิเย่อินจูผลุบตัวเข้ามาแผ่นกระดาษที่มาเหลียงให้เข้าในสนามประลองวันนี้ก็คือที่อยู่อย่างละเอียดของหอพักหลังนี้ร่างของมาเหลียงโซเซเล็กน้อยขณะลากก้าว อีตัวหนึ่งมาให้เขาก่อนกล่าวอย่างจริงใจว่าพี่เย่วันนี้ขอบคุณพี่จริงๆข้าได้ฟังมาหมดแล้วถ้าไม่เป็นเพราะพี่ลงมือห้ามไว้เกรงว่าข้าคงโดนเพื่อนพี่จัดการไปแล้วทีแรกข้าคิดว่าตัวเองควบคุมมังกรเงินได้แต่ใครจะไปรู้ว่าตอนสุดท้ายก็ยังเสียการควบคุมอยู่ดีโชคดีว่าพี่คนดีผีคุ้มไม่อายั่งนั้นข้าก็ไม่รู้ว่าจะสั่งอย่างไรจริงๆเย่อินจู่ยิ้มพลางเอ่ยว่าการประลองยากจะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันผ่านพ้นไปแล้วเจ้าเรียกข้าว่าอินจูเถอะมาเหลียงมองเขาพลางยิ้มเช่นกันจู่ๆเขาก็รู้สึกว่าผู้สืบทอด สำนักฉินคนนี้น่ารักกว่าที่เขาคิดไว้เสียอีกไร้เดียงสาถึงขนาดไม่เอาไปผูกใจเจ็บมาเหลียงเดินไปมองข้างนอกหน้าต่างจึงค่อยหันกลับมาแล้วเอ่ยเสียงเบาว่าอินจูคิดไม่ถึงจริงๆว่าจะเจอเจ้าที่โรงเรียนอัศวินเวทมนต์มิลานถ้าข้าเดาไม่ผิด เจ้าต้องเป็นศิษย์ของเจ้าสำนักฉินแน่งและมีแต่เจ้าสำนักฉินที่สอนยอดฝีมือที่ยอดเยี่ยมอย่างเจ้าได้เย่อินจูหัวเราะกล่าวว่าข้าเป็นยอดฝีมืออะไรกันตอนที่ประลองกับเนสตาวันนั้นก็เพิ่งจะเข้าขั้นหัวใจฉินดีกระบี่เจ้าน่าเก่งกว่าข้าตั้งเยอะวันนี้ถ้าไม่ใช่เพราะชีวาพิทักษ์สกัดการโจมตีของเจ้าไว้ข้าคงแพ้ไปนานแล้วมาเหลียงยิ้มเจื่อนๆแล้วกล่าวว่าสิ่งที่ข้าใช้ก็ไม่ใช่พลังตัวเองเหมือนกันทุกคนต่างก็มีของวิเศษชีวาพิทักษ์ของเจ้าควบคุมมังกรเงินที่ข้าใช้ได้แค่ครั้งเดียวพอดีเอาเถอะเราอย่าพิธีรีต่อองค์กร อันนักเลยเจ้าสำนักฉินให้เจ้ามาที่นี่เหรอ เย่อินจูพยักหน้ามาเหลียงกล่าวราวกับครุ่นคิดบางอย่างถ้าพูดอย่างนี้ในโรงเรียนก็มีคนของ8สำนักมังกรบูรพา3คนแล้วอินจูต่อไปเจ้าทำอะไรต้องระวังหน่อยยอถึงข้าจะไม่รู้ว่าทำไมผู้อำนวยการปิดบังเรื่องเลื่อนข้ามขั้นแต่วันหลังโชคดีแบบนี้อาจจะไม่มีในฐานะสมาชิก8สำนักมังกรบูรพาต่อไปไม่ว่าทำอะไรเจ้าต้องระวังให้มากกว่านี้เย่อินจูมองเขาอย่างประหลาดใจทำไม8สำนักมังกรบูรพาของเรามีลับลมคมในอะไรอย่างนั้นเหรอแววตาของมาเหลียงฉายประกายเย็นเยีย ยบไม่ใช่ แน่นอนแต่ตอนนี้ความสามารถของเรายังไม่พอยังไม่อาจต่อกรกับหอคอยทั้ง7แห่งฝ่าหลานได้ก็เลยได้แต่อดทนไม่อย่างงอนั้นหากถูกจับไปในฐานะพวกนอกคอกก็จะไม่มีทางรอดกลับมาเย่อินจูขอมวดคิ้วกล่าวว่าข้าไม่เข้าใจว่าพวกเราเกี่ยวข้องอะไรกับหอคอยทั้ง7แห่งฝ่าหลานมาเหลียงมองเขาอย่างประหลาดใจเจ้าไม่รู้ เจ้าสำนักฉินไม่เคยเล่าเรื่อง8สำนักมังกรบูรพาของเราให้เจ้าฟังเลยเหรอเย่อินจูส่ายหน้าอย่างงุนงงแล้วกล่าวว่าปู่ฉินไม่เคยเล่าให้ข้าฟังเลยแค่บอกว่าต่อหน้าคนอื่นพยายาม ปิดบังความสามารถตัวเองให้มากที่สุดอย่าแพร่งพรายเรื่องสำนักฉินของเราออกไปเท่านั้นเอง มาเหลียงครุ่นคิดแล้วกล่าวว่าไม่จริงน่าความสามารถระดับเจ้าน่าจะรู้ความลับมังกรบูรพาได้แล้วสิในเมื่อเจ้าไม่รู้ข้าก็ไม่สะดวกใจจะบอกเจ้าวันหลังเจ้าสำนักฉินต้องบอกเจ้าแน่นอนเจ้าแค่จำคำของข้าไว้ระวังทุกสิ่งตั้งใจฝึกฝนเลื่อนขั้นความสามารถตัวเองเป็นพอ พวกเราต่างก็อยู่โรงเรียนอัศวินเวทมนต์มิลานต่อไปก็ช่วยดูแลกันอ้อจริงสิศิษย์สำนักหมากรุ่นนี้ก็เข้าโรงเรียนด้วยอยู่ปีเดียวกับเราเขามากับข้าเป็นหัวหน้าทีมเอกมิติในศึกประลองนักเรียนใหม่นั่นแหละแต่พวกเจ้าคลาดกันก็เลยยังไม่เคยเจอวันหลังข้าจะพาเขามาเจอเจ้าแผลข้าคงต้องรักษาสักอาทิตย์ยังดีที่หายทันศึกปูองค์การชายแดนปีนี้พอถึงเวลาพวกเราจะได้สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันระหว่างทางเดินกลับหอพักในใจของเย่อินจูอดเปี่ยมด้วยความรู้สึกสงสัยไม่ได้ความลับของ8สำนักมังกรบูรพาคืออะไรกันแน่ทำไมปู อูไม่เคยบอกตนปูฉินก็ไม่เคยบอกเหมือนกันบางทีที่พ่อกับตนออกจากทะเลโพรงมรดพร้อมกันคราวนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับ8สำนักมังกรบูรพาก็ได้ออกจากทะเลโพรงมรดเข้าสู่ทวีปได้สักระยะหนึ่งแล้วจิตใจของเย่อินจูก็กำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างรวดเร็วเช่นกันโดยเฉพาะหลังจากที่เขาเข้าสู่ขั้นหัวใจฉินดีกระบี่พอเดินมาถึงหน้าประตูหอพักเย่นจูนจูก็ได้กลิ่นหอมฉุยเตะจมูกท้องส่งเสียงร้องโครกครากออกมาโดยไม่รู้ตัวเขาเพิ่งจะรู้สึกว่าตัวเองหิวแล้วอินจูเจ้ากลับมาแล้วเหรอทันกินข้าวพอดีเลยข้าทำเสร็จหมดละพอเค หาประตูมาเย่อินจูก็เจอกับชูราที่กำลังวุ่นอยู่ก่อนจะถูกเขาดึงเข้าไปมื้อเย็นวันนี้หลากหลายเป็นพิเศษกับข้าวสี่น้ำแกงหนึ่งแล้วยังมีอาหารจานเนื้ออีกสองตั้งแต่ทั้งคู่อายุด้วยกันมานี่คืออาหารเลิศรสอย่างดีที่สุดซิวหลัวเจ้าซิวหลัวยิ้มพลางกล่าวว่าข้าอะไรกินข้าวสิข้าไม่อยากฟังเจ้าพูดไร้สาระดูนี่ระหว่างที่พูดร่างของเขาก็โคลงเคลงเล็กน้อยเย่อินจูรู้สึกเพียงว่าเบื้องหน้าพระเลือนซิวหลัวกลับโปร่งใสขึ้นมาใช่แล้วร่างทั้งร่างโปร่งใสขึ้นมาอย่างสิ้นเชิงยื่นมือไปคลำเพื่ออย่างเชิง เย่อินจูตกตะลึงเมื่อพบว่ามือของตัวเองกลับทะลุผ่านตัวซิวหลัวไปทั้งอย่างนั้นก่อนกล่าวอย่างตกใจว่าซิวหลัวเจ้าเป็นอะไรซิวหลัวหัวเราะกล่าวว่าเจ้าทึ่มนี่คืออิทธิฤทธิ์ของหุ่นอวตารนิรันดร์ไงล่ะ หุ่นอวตารนิรันดร์เมื่อใช้งานจะหลอมรวมเป็นร่างเดียวกับเจ้านายขอแค่ถูกโจมตีหรืออยู่ในการควบคุมของความคิดข้าก็จะสามารถแปลงเป็นร่างมายาแบบนี้เมื่อไหร่ก็ได้ข้าค้นพบว่ามันไม่ใช่แค่ช่วยข้าปูองค์การการโจมตีทางกายภาพหรือพลังยุทธแต่ยังทำให้ความเร็วของข้าเพิ่มขึ้นด้วยเหมาะกับมือลอบสังหารจริงๆเย่อินจูเอามือกวนไปมาในร่างของซิวหลัวหลายทีเหมือนกับเด็กน้อยไม่รู้สึกถึงตัวตนเลยจริงๆมหัศจรรย์มากนี่มันมหัศจรรย์มากจริงๆเจ้าไร้เทียมทานแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยซิวหลัวหลุดขำแล้วกล่าวว่าจะเป็นอย่างนั้นได้ไงเล่า ยังมีเวทมนต์ที่ทำร้ายข้าได้อยู่เวทมนต์โจมตีไม่ใช่สิ่งที่หุ่นอวตารนิรันดร์สามารถปูองค์การได้ทำได้แค่พึ่งพลังยุทธของข้าเองเอาละกินข้าวกันก่อนเถอะขณะพูดร่างของเขาก็ผลุบหลบจากมือเย่อินจู่พริบตาเดียวก็เปลี่ยนกลับเป็นร่างจริงอีกครั้งอาหารมื้อเย็นที่ครบเครื่องทั้งสีกลิ่นรสทำไห ฮ่อเย่อินจูปลาบปลื้มดีใจเขาไม่รับรู้เลยว่าหลังจากเขามอบหุ่นอวตารนิรันดร์ให้ซิวหลัวความรู้สึกของซิวหลัวก็เกิดความเปลี่ยนแปลงไม่น้อยสีหน้าบนใบหน้าและสายตาเวลาจ้องมองเขาล้วนอ่อนโยนมากขึ้นกว่าเดิมเช้าตรู่ยามแสงตะวันนำพาพลังชีวิตใหม่มาสู่โรงเรียนมิลานอยเย่อินจูก็มาถึงห้องเรียนปีหนึ่งของอาคารเรียนเอกเทวคีตั้งแต่เช้าวันนี้เข้าเรียนเป็นวันแรกเขาอยากรู้เหลือเกินว่าจะได้เรียนรู้อะไรบ้างจากมิลานขณะเดียวกันเหตุผลที่เขามาแต่เช้ายังมีอีกอย่างขณะที่เหล่าสาวงามเอกเทวคีทยอยกันมาถึงอาคารเรียนอยเย่อินจูก็ได้พบกับไหหยางและหลานซีอินเถาคงเฉที่อยู่ชั้นปีเดียวกับตัวเองพวกเจ้าอยากได้รางวัลแบบไหนล่ะน่าเสียดายที่มีแค่3ชิ้นให้พวกเจ้าคนละชิ้นไม่ได้แล้วเย่อินจูบอกกับสี่สาวด้วยความรู้สึกผิดหลังการประลองสิ้นสุดลงเมื่อวานนี้เฝอกูซานก็ให้หัวหน้าทีมของ สาขาเอกสามอันดับแรกไปเลือกของรางวัลช่วงบ่ายวันนี้สี่สาวสบตากันไปมาหลานซีกล่าวอย่างประหลาดใจว่าอินจูนั่นคือรางวัลที่โรงเรียนมอบให้หัวหน้าทีมสาขาเอกที่ชนะนะจ๊ะเย่อินจูยิ้มพลางกล่าวว่า พวกเราลงแข่งทั้งกลุ่มนะได้รางวัลก็ต้องแบ่งเท่ากันทุกคนอยู่แล้วข้ายึดไว้คนเดียวไม่ได้หรอกต่อไปไม่ต้องจ่ายค่าเรียนกับค่าหอสำหรับข้าก็เป็นรางวัลใหญ่มากแล้วไหหยางมองเย่อินจูนิ่งๆก่อนจะส่ายหน้าแล้วเอ่ยว่าข้าไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นพวกเจ้าปรึกษากันเถอะข้ากลับไปเข้าเรียนก่อนละพูดจบก็หันหลังเดิน ออกไปจากห้องเรียนชั้นปีที่หนึ่งโดยไม่รอให้เย่อินจูเอ่ยปากอีกคงเฉแค่นหัวเราะแล้วกล่าวว่าเย็นชาแบบนั้นตลอดอย่างกับใครเขาติดค้างอะไรเธองั้นแหละข้าไม่เอาเหมือนกัน เราข้าก็ไม่ได้ขาดแคลนอะไรอินเถากับหลานซีพยักหน้าพร้อมกันอินเถาหัวเราะ อย่างสดใสแล้วกล่าวว่าอินจูความหวังดีของเจ้าพวกเราซาบซึ้งแล้วพวกเราไม่ต้องการสิ่งของอะไรจริงๆอีกอย่างถ้าไม่มีเจ้าพวกเราก็คงไม่เข้าร่วมการประลองเพื่อคว้ารางวัลชนะเลิศสุดท้ายเจ้าทุ่มเทไปเท่าไหร่พวกเราต่างก็เห็นอยู่กับตาในสนามประลองถ้าไม่มีเจ้าคอยดูแลเกรงว่าอย่างน้อยพวกเราก็คงบาดเจ็บรางวัลพวกนั้นเจ้าสมควรได้รับแล้วหลานซีเอ่ยชมว่าใช่จ้าอินจูเจ้าแค่นึกไว้ว่าเวลาว่างช่วยมาสอนข้าดีดฉินก็พองั้นก็ได้เย่อินจูกล่าวอย่างจนปัญญาถ้าอย่างนั้นข้าจะเลือกตามใจชอบถ้าวันหลังพวกเอ จ้าต้องการอะไรค่อยมาบอกข้านะคลังสมบัติของโรงเรียนอัศวินเวทมนต์มิลานหากดูจากจำนวนของวิเศษเพียงอย่างเดียวถึงกับไม่น้อยไปกว่าคลังสมบัติหลวงแห่งจักรวรรดิมิลานเพียงแค่ของกำนัลจากเหล่าขุนนางแต่ละประเทศและรางวัลพระราชทานจากราชวงศ์มิลานก็เยอะแยะจนนับไม่ถ้วนเย่นจูนจูมาเหลียงและเนสตาต้องผ่านด่านตรวจ3ชั้นโดยมีเฝอกูซานเดินเดินจึงจะผ่านเข้าประตูใหญ่ที่ปลุกเสกมนต์ปูองค์กันแข็งแกร่งมาถึงที่นี่เฟอกูซานร่ายคาถาประโยคหนึ่งเบาๆปิดผนึกประตูใหญ่ด้านหลังก่อนยิ้มพลางกล่าวว่าเอาล่ะตอนนี้ พวกเจ้าเลือกกันได้ตามสบายที่นี่มีอาวุธและของวิเศษทั่วไปและมีของดีอยู่ไม่น้อยส่วนจะเลือกได้อะไรก็ขึ้นอยู่กับโชคและสายตาของพวกเจ้าที่นี่มีเพียงผู้อำนวยการเท่านั้นที่มีอำนาจสั่งเปิดหากไม่มีเขาคอยนำต่อให้เป็นสัตว์เวสดับเก้าก็ไม่มีทางฝูกเข้ามาได้คลังสมบัติใหญ่โตมากทอดสายตามองไปหิ้งสมบัติหลายแถวตั้งตระหง่านสิ่งของส่วนใหญ่ล้วนเปล่งประกายจรัสยิบระยับแน่นอนว่ามีบางอันที่มืดมนไร้ประกายเช่นกันมองดูแล้วตาลายไปหมดคลื่นพลังธาตุแต่ละชนิดที่นี่ก็ผิดปกติอย่างยิ่งทำให้รู้สึกไม่สบายตัว เกราะของข้าปล่อยให้เจ้าเด็กเย่อินจูทำพังไปแล้วข้าเอาแค่เกราะชุดเดียวพอเนสตาตั้งปูหมายของตัวเองไว้เรียบร้อยแล้ว จึงเดินไปยังหิ้งสมบัติที่วางของปูองค์กันตัวทางด้านซ้ายทันทีมาเหลียงหัวเราะเบาๆแล้วเอ่ยว่าข้าจะเอาของวิเศษจำพวกปูงกันเวทมนต์ชิ้นหนึ่งจะดีที่สุดถ้ามีอีกชิ้นช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังเวทตอนใช้เวทมนต์ได้ด้วยความสามารถของเขาตอนนี้ทำให้การใช้หกศาสตรามังกรเงินฝืนกำลังจริงๆเขาจึงรีบเสาะหาของที่เหมาะสมกับตัวเองเป็นธรรมดาพอพูดจบก็เดินไปหาของวิเศษทางด้านขวาแล้วค้นหาอย่างละเอียดอินจูแล้วเจ้าล่ะเจ้าเลือกได้3อย่างเฟอร์กูสันยิ้มพลางกล่าวกับเย่นจูนจูอินจูกล่าวอย่างสับสนว่าครูครับ ข้าก็ไม่รู้ว่าควรจะเลือกอะไรหรือไม่งั้นครูเลือกแทนข้าหน่อยเถอะเฝอกู่ซานแย้มยิ้มแล้วกล่าวว่าทำอย่างนั้นไม่ได้ถ้าข้าเลือกแทนเจ้าออกไปแล้วคนอื่นเขาจะไม่ว่าข้าลำเอียงให้ลูกศิษย์ตัวเองเอาหรอกหรือเจ้าเลือกเองเถอะแต่ข้าเตือนเจ้าได้อย่างหนึ่งบางครั้งบางคราวของที่ยิ่งไม่สะดุดตากลับยิ่งมีโอกาสล้ำค่ากว่าเย่อินจูใจกระตุกวูบก่อนเอ่ยว่าครูครับแล้วที่นี่มีฉินหรือเปล่าฉินโบราณ5ตัวของสำนักฉินเขาทำหายไปหมดแล้วตอนนี้ในมือเขามีเพียงฉินแสงทะเลจันทราตัวนั้นที่หัวหน้าเอกนีนามอบให้เขา เพลงฉินแตกต่างกันใช้ฉินโบราณที่เหมาะสมที่สุดมาบรรเลงจึงจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเฝอกู่ซานหัวเราะกล่าวว่าอาจจะมีละมั้งที่นี่ของเยอะเหลือเกินข้าเองก็จำไม่ได้เจ้าไปหาเองเถอะข้าจะออกไปก่อนอีก1 ชั่วโมงข้าจะมารับพวกเจ้าจำเอาไว้พวกเจ้ามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวเมื่อถึงเวลาไม่ว่าจะเลือกอะไรพวกเจ้าก็ต้องออกมากับข้าอย่าคิดหยิบอะไรออกไปเพิ่มของทุกอย่างที่นี่ล้วนมีตราผนึกเวทมนต์ต้องให้ข้าคลายออกเท่านั้นพวกเจ้าถึงจะนำมันออกไปได้